นี่เนาะเส้นทางก็นี่ จะแม่นอยู่ติดกับอ่าทุ่งนานี่เลยนะพี่น้อง เส้นทางติดกับทุ่งนาทุ่งนาติดกับเส้นทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็ส่วนทางนี้ก็จะเป็นภูเขาแล้วนี่ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมลื้อน้อยบ้านนาอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ซึ่งวันนี้พิมก็จะพาทุกคนมา มาเลาะเนาะพี่น้อง พิมก็จะพาทุกคนมามาเลาะ บันมาเลาะชมบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเนาะตอนแรงๆเนาะบรรยากาศตอนแรงๆแล้วก็เดี๋ยวนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ตะเวนตกแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็พิมจะพาทุกคนเลาะให้มันทั่วกันพิมจะท้ายกล่องล่างให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องคือแบบภูเขาแบบ อู้เขามอดเนาะพี่น้องนี่เนาะเส้นทางก็นี่ จะแม่นอยู่ติดกับอ่าทุ่งนานี่เลยนะพี่น้อง เส้นทางติดกับทุ่งนาทุ่งนาติดกับเส้นทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่รถเขาเจ้าผ่านไปหันเลย เนาะ แล้วก็ ด้านนั้นก็จะแม่นบ้านนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็ส่วนทางนี้ก็จะเป็นภูเขาแล้วนี่ ภูเขาสูงขนาดนี้ ภูเขาก็แบบจะเน้นหมากพร้าวนะพี่น้องมีแต่หมากพร้าวเลยเนาะนี่เดี๋ยวพิมพ์จะซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ หมากพร้าวล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ คือแบบมันอยากอยากแรงหน่อยนึงเลยเนาะพี่น้องแบบภาพอาอาจจะบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะ แล้วก็อ่าไปทางพุ่นก็จะมีบ้านอยู่เนาะนี่แล้วก็จะมีโรงเรียนอยู่หั่นเนาะ โรงเรียนอยู่อยู่แถวนั้นแหละนี่ แต่ว่าแบบมีต้นไม้หลายเนาะบ่ค่อยอันนั้นปานใดบ่ค่อยเห็นดีปานใด นี่ นี่ส่วนทางไหนก็ อู้พี่น้องงามขนาดอู้ นี่ภูเขามีแต่ภูเขาอันสูงๆทางนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ นี่เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าอัน ล้อมกองเฟืองไว้เนาะคือเขาเจ้าคือสิอันจงไว้ให้งัวให้ควายกินเนาะพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอาแปลงอ่าแปลงเสือกเพียคันเนาะเน่งไว้แบบบ่ให้อัน แบบคือจะเป็นสัญลักษณ์แบบว่าไม้ไว้บ่เนาะ <laughs> แล้วก็แบบบ่ให้งูให้ควายเข้าไปกินในยามนี้เนาะอาจจะอ่าอาจจะจงไว้ในไว้กินใน อ่าในยามต่อไปเนาะแบบอ่าในช่วงที่แห้งแล้งแบบบ่มีหญ้าแล้วบ่จังนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็นี่พ่อพี่น้อง อันนั้นคือจิแม่นเขาเจ้ามาปลูก ปลูกเรือนอยู่หันบ่เนาะ เขาเจ้าคือแบบสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หันเนาะ นี่มีลายตูบอยู่ คือสิแม่นเนาะแล้วก็ นี่มีงัวมีควายอยู่ตามกลางทุ่งนานี่เนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวพิมจะซูมให้เบิ่งอีกเด้อ นี่เห็นบ่ อยู่นี่แบบเห็นช่องสามตัวเนาะบ่บ่ค่อยมีลายเนาะ นี่ แล้วก็พุ่น เห็นบ่พี่น้องถ้าพุ่นก็จะแม่นบ้านแหละเนาะนี่เห็นต้นมะพร้าวเนาะแต่ว่าแบบอยากมืดๆหน่อยหนึงเนาะเฮามาแบบอยากแรงโพดเนาะนี่ด้านนั้นก็จะเป็น ภูเขาอีกเนาะนี่ ตะเวนตกแล้วเนาะพี่น้องอยากมืดแล้วเนาะ นี่ถ่ายภาพก็แบบบ่ค่อยอันเห็นดีปานใด นี่ เนาะ คือแบบเป็นเงาจะนั่นไปเลยพี่น้อง <laughs> มืดโพดเนาะ นี่ คือแถวนี้บ่คือสิบ่มีผักเนาะพี่น้อง คือแบบแห้งแล้งเอาแถวว่านี่ ดินแตกแต่เนี่ยแถวว่าเดี๋ยวพิมพ์สิสอบบ่เนาะว่าจะมีผักบ่ คือสิบ่มีแล้วพี่น้อง อู้แห้งแล้งเอาแถวว่าแถวนี้ นี่ บ่มีผักเนาะคือตอนนั้นพิมพ์ อ่าขี่รถผ่านไปเนาะเห็นเขาเจ้าเก็บผักอยู่แถวใดเนาะ เออคือสิแม่นฝากนั้นว่าพี่น้อง อ่าฝากนั้นนี่มีมีผักเนาะเห็นเขาเจ้าเก็บอยู่แถวนั้นเนาะ ข้ามข้ามเส้นทางไปก็มีนาอีกเนาะ เห็นเขาเจ้าเก็บผักหลายหลายคนคือสิแม่น เก็บเก็บไปออกตลาดเนาะพี่น้องเก็บไปขายตลาดเนาะ เฮามาฝั่งนี้นี่คือบ่มีเลยเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพิมพ์ไปสอกเบิ่งอัน ไปสอกเบิ่งตามกลางนาก่อนเนาะว่าสิมีอันขี้งัวขี้ควายอะไรบ่เนาะมื้อหน้าพิมพ์สิมาสอกขุดเนาะพี่น้อง คือบ่ได้กิน บ่ได้กินอันนาสิดอบโดนแหละเนาะรู้สึกว่าอยากกินมื้อหน้า คันมีเนาะพิมพ์สิมาสอกขุด จีดอบเนาะเอาไปเฮ็ดเอาะลามกินบ่เอาไปจืนกินบ่เนาะพี่น้องแซ่บเนาะ บ่ฮอดแล้วก็อยากเด้ <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ อู้พี่น้องเห็นอยู่หันอันนึงแต่ว่าบ่ฮู้ว่า มันยังอันนั้นอยู่บ่ ว่ามันยัง พออันนั้นอยู่บ่ อู้แห้งแท้แห้งว่าพี่น้องบ่มีแล้วเนาะแบบนี้เนาะ นี่ แห้งเกิน สิดอกก็คือสิบ่อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพิมพ์สิไปสอบฝากนั่นก่อนเนาะ คือแบบมีแต่อันขี้งัวแบบเก่าๆจังนั้นเด้พ่อพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็เลี้ยงงัวอยู่นี่ดีดักแล้ว แล้วแล้วคือบ่เห็นขี้งัวอันใหม่เด้เนาะ นี่พ่อพี่น้องพิมพ์เห็นอยู่นี่อีกอันนึงแล้ว นี่เลย อู้เสียดายมื้อนี้เฮาบ่ได้เอา เฮาบ่ได้เอาเสียมมาเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คือสิมีอยู่นี่ คือแบบมื้อนี้บ่คิดว่าสิมาอัน สิมาสอก อ่าสอกคุดจีดอบเนาะแบบสิมาอันเลาะท้ายคลิปบรรยากาศแรงๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเท่านั้นเนาะพี่น้องคือมื้อนี้เฮาบ่ได้กะเกียมอีหยังมาเนาะพี่น้อง <laughs> อู้ เสียดายพี่น้องอู้ นี่อยู่นี่ก็มีลายอยู่ นี่ มีลายเติมเนาะพี่น้องนี่สองสามสี่กอง อยู่นี่สองกอง เอ้าด้านนี้คือแบบ อันนี้งามแท้พี่น้อง สิมีผักอันแบบเฮากินอยู่บ่สิมีผักแบบ ผักซุปจังนั้นบ่เดี๋ยวพิมพ์สอกเบิ่งก่อน ส่วนหลายจะมียาแบบ ยาเขาเอิ้นยางวงสางเนาะพี่น้องแบบนี้นะ นี่เขาเอิ้นยางวงสางมีหลายเติบเนาะ ผักก็สอกบ่เห็นนี่ แถวนี้ก็คือสิบ่มีแหละ นี่ชมบรรยากาศยามแลง อู้เขียว เต็มแต่หญ้าเนาะผักบ่มีเนาะแถวนี้ แล้วก็มีเหล้าอีกเนาะพี่น้องนี่เหล้าอันนั้นก็ จะแม่นแบบ เฮาเอาดอกมันไปใส่ผ้าเสื้อเนาะพี่น้อง สมัยแต่กี้แต่ก่อนเนาะเฮาแบบ อ่ารุ่นอันน่ะปู่ย่าตายายเนาะ <laughs> แล้วก็รุ่นอีพ่ออีแม่นี่ก็ยังเฮ็ดยังเห็นเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าจะเอาอันไปปัดเอาดอกนี่แล้วก็ มาอบไว้แล้วก็จะเอาอันมาใส่ผ้าเสื้อเนาะพี่น้องมายัดๆใส่ผ้าเสื้อแล้วก็เฮาเฮ็ดนอนเนาะ มันยังก็เฮ็ดเองเมิดแบบตำเอาเลยฝายมันยังก็ปลูกเอาแล้วก็มาเฮ็ด แล้วก็ อู้แถวนี้มีผักเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่มีผักนอกเนาะอันนี้ นี่แต่ว่ามื้อนี้ อู้ นี่นี่นี่อยู่นี่มี ว้าบอกเอาอะไร บอกเอาหมดเนาะพี่น้องแถวนี้มีผักนอกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ บ่ได้มาเก็บเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพียงมาเลาะซื่อๆ <laughs> อุ้ยพ่อพี่น้อง นี่ พิมจะพาทุกพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดสวนอยู่นี่เนาะ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดสวนอยู่นี่เลย เขาเจ้าเฮ็ดสวนผักเนาะแต่ว่าเขาแบบสิบ่ไปมอดอกเนาะ <laughs> ขี้ย้านเพิ่นเอาให้เนาะนี่พิมจะถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะนี่ แต่ว่าสิซูมเอาเนาะ <laughs> นี่ เห็นบ่ นี่เขาเจ้าเฮ็ดสวนผักผักกะหล่ำปีเนาะแล้วก็ผักกาด อ่าสวนผักนั่นจะเป็นผักหอมเนาะพี่น้องนี่ฝั่งนั้นจะเป็นผักหอม แล้วก็ ส่วนที่เป็นสังหั้นคือสิแม่นบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ อืมอยู่แถวแถวอันมอมอน้ำนี่นี่เขาเจ้าจะเฮ็ดอันสวนผักสวนหมีเนาะนี่อยู่ด้านในหั้นก็แม่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ไปดอกเนาะมันไกลเนาะ <laughs> มันไกลโพด นี่ ดอกเหล้าหม้อๆเนาะ อีแม่ว่าอีแม่ได้แปลงอันได้เฮ็ดได้เฮ็ดคาบให้ซื้อไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่มีเหล้าแต่ว่าเราก็บ่มีเวลาได้ไปตัดเนาะ <laughs> คันแม่นเอ่ออยู่แถวนี้นี่แบบมอๆตัวนี้นี่พิมสิมาตัดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็แบบบ่ทันเด้เนาะ